สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท เพื่อนๆจ๋าคลิปนี้จะมาทำปลาร้านะคะ จะมาเอาเกลือใส่ปลาร้านะคะ เพื่อนจ๋าแล้วก็ปูทำหมูส้มน้ำนะจ๊ะกระดูกอ่อนนะคะ แถวบ้านเรียกว่าหมูส้มค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือว่าแหนมกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ทำปลาเจ๋าเลยจ้ะ คล้ายๆปลาส้มนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาดูกันเนาะวันนี้ปูจะเอาเกลือใส่ปลานะคะเพื่อนบ้านให้ปลามาเนาะเดี๋ยวมา นี่ค่ะ ปลา เอาฝาปิดเอาไว้ค่ะแมงวันหลายหลายค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลาตัวงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้ใส่เกลือแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปูกว่าข้าวเน่าเนาะ ได้มาประมาณสี่วันแล้วค่ะชุดนี้เนาะ แล้วอันนี้ ได้มาวานเนี่ยค่ะค่ำๆเนาะปูก็นั่งทำปลานะจ๊ะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า เหมือนปลาขาวน้อยบ้านเรานั่นแหละจ้ะ ล้างหลายรอบมากค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ล้างข้างในข้างนอกอย่างดีเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ ได้มาครั้งที่แล้วค่ะปูมาทำ เหมือนปลาส้มนั่นแหละจ้ะปลาส้มตัวน้อยเนาะ ใส่เกลือเยอะๆแล้วก็ใส่กระเทียมสับเยอะๆค่ะเพื่อนจ๋า นี่ค่ะ แล้วเพื่อนให้กระดูกอ่อนมานะจ๊ะ ปูก็เลยทำ แหนมกระดูกอ่อนค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้วันที่ สามแล้วค่ะปูคาดว่าน่าจะเป็นแล้วเนาะ ปูจะอัดใส่ถุงไว้นะคะหรือใส่ขวดไว้เนาะ เอาไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้า ขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ปูบ่ใส่ถุงมือนะจ๊ะ ขั้นวัฒนัดจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ใส่เกลือแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาดูไอ้ที่ยังไม่ใส่เกลือเนาะ ปูจะทำ ดูค่ะปลาตอนสวยๆค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่ะปิดไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะพอดีมีปลาตัวใหญ่มาสามตัวนะคะเดี๋ยวปูจะใส่ถุงเอาไว้เนาะ เพราะว่าเราจะไม่ทำปลาค่ะปลาตัวใหญ่เนาะ จะใส่ถุงเอาไว้ต้มยำค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ่อจริงๆแล้วได้ปลาตัวใหญ่มาสามตัวค่ะ ใหญ่มีอยู่ตัวหนึ่งคือใหญ่มากเท่าท่อนขานะคะเพื่อนๆจ๋า ปูทำความสะอาดแล้วก็เอาไปใส่ตู้แช่แข็งแล้วค่ะพอดี มืดค่ำซะก่อนนะคะเขาเอามาให้ค่ำเนาะปูทำยันสี่ทุ่มเมื่อคืนนี่จ้ะ วันเกิดเจ้าของจะมานั่งขาปลา <laughs> มานั่งทำปลาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปลาชนิดนี้ปูก็จะว่าทำปลาร้านะคะทำไม่อร่อยค่ะ มีอยู่สองตัวนะคะเดี๋ยวปูหาก่อนเนาะ นี่ค่ะปลาแบบนี้ค่ะทำปลาร้าไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ความรู้สึกตัวเองอะนะคะ แต่ถ้าเป็นปลาขาวน้อยเนี่ยค่ะอร่อยค่ะ ขออนุญาตใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทก็ดีคือกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่ประจำเลยนะคะก็คือเพื่อนบ้านคนนี้แหละค่ะเขาก็จะเอาปลามาให้ทุกปีเลยค่ะ ปีนึงก็ อาทิตย์นึงครั้งนึงสองครั้งก็หลายหลายทีนะจ๊ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะเขาจะไปใส่เบ็ดเนาะเป็นการกีฬาค่ะเพื่อความสนุกนี่แหละค่ะ ก่อนที่ปูจะมาอยู่คือเขาก็ทำแบบนี้แหละค่ะแล้วก็เขาก็ตกเบ็ดแล้วเขาก็โยนปลาลงกับคืนนะจ๊ะ แต่พอเขารู้ว่า เรากินปลานะคะเมื่อก่อนเขา อยู่อพาร์ตเมนต์ในหมู่บ้านปูเนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นเพื่อนของลุงจ้ะ พอเขารู้ว่าเรากินปลาน้อยเนาะ เขาก็เอามาให้นะคะเพื่อนจ๋า ตั้งแต่นั้นมาก็ประมาณห้าปีแล้วค่ะเขาเอามาให้ทุกปีเลยค่ะปีนึงก็ นับครั้งบ่ได้นะคะประมาณสิบครั้งนะคะ ใช้มือไม่ว่ากันนะคะใช้แบบโบราณเนี่ยค่ะล้างมือแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า ยังไม่ทันได้ขั่วข้าวคั่วจ้ะจะมักเอาไว้ก่อนเนาะใส่ขวดโหลไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋า ว่าจะไปเอา ข้าวบาเล่ ที่ที่พวกเราทำนั่นแหละจะมาขั่วแต่ยัง ไม่มีเวลาไปเอามาขั่วเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขั่วเขา ขั่วข้าวคั่วน่ะจะต้องใช้เวลาเนาะ เครื่องบดเราบ่ดีนะมาจ้ะ ปั่นค่อนข้าง ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจ๋า ปูว่ามีสูตรตายตัวนะคะใส่เกลือก็ปูกะเอานะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ให้ถึงนั่นแหละจ้ะ ใส่น้อยปลาเน่านะคะ ใช่ค่ะเพื่อนจ๋า <laughs> ลูกชายตื่นแล้ว ทำไมลูก หลี นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาใส่ขวดค่ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งหมดนี้เลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ปูใส่เกลือเมื่อวานนี่จะน้ำออกแล้วจ้ะ ตอนงามๆค่ะเพื่อนๆจ๋าดู แมลงวันมาแล้วจ้ะรีบปิดเลยจ้ะ ล้างสี่ห้าน้ำนะคะ ปูก็มาล้างในบ้านอีกจ้ะ ล้างทีละตัวเนาะ จกใส่เขาแล้วก็เอาน้ำ ให้ไหลใส่ท้องเขานะคะ ก็ล้างซ้ำอีกทีนึงเนาะ อาจจะดูเก๊ะก้าหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า หัวเขากระเด็นนะคะ กดให้เขา อันนี้เป็น ไหลูกอมค่ะเพื่อนๆจ๋า จุดประสงค์ที่ซื้อลูกอมก็คืออยากได้ไหเนี่ยแหละจ้ะ <laughs> เอาไว้มาใส่ปลาร้าจ้ะ ขวดแบบนี้ก็หลายค่ะเพื่อนๆจ๋า ปูเก็บเอาไว้เนาะ ไม่ใช่งานนะจ๊ะ เยอะมาก มีคนเอามาให้ด้วยจ้ะ ญาติพี่น้องนี่แหละจ้ะ กลัวกระเด็นเลยบังกล้องเลย ขออนุญาตตักทีละตัวนะคะ อ่า ได้ไหหนึ่งพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถนัดซ้ายค่ะ เกลือฝรั่งอะค่ะดู ไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เนาะ ดูเหมือนเกลือไทยบ้านเราค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวต้องหมั่นดูนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาออกมาเยอะอีก เดี๋ยวล้นอีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ได้อีกหนึ่งไหใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ปลาร้าสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ เหลือแต่คั่วข้าวคั่วใส่ค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ขออนุญาต ทำแก้วต่อไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้
ขวดนี้ใส่ยากหน่อยค่ะเพื่อนจ๋า เป็นขวดกาแฟจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกก่อนนะคะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวมาดูกันจ้า
ค่ะเพื่อนๆจ๋าบรรจุเสร็จแล้วเนาะ ปลาหมักเกลือค่ะ ไว้ทำปลาร้าเนาะ ได้สามกระปุกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น แหนมกระดูกอ่อนนะจ๊ะใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ปูใส่ถุงได้สามถุงนะคะ พอดีเพื่อนคนไทยมานะจ๊ะปูแบ่งให้ถุงหนึ่งเนาะ แล้วอันนี้ปลาส้มตัวน้อยนะคะเพื่อนจ๋า จะเก็บใส่ตู้แช่แข็งไว้กินนานๆค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า